สวัสดีครับ อู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาให้คำแนะนำในเรื่องของนะครับน้ำรั่วซึมหลังคานะครับของซันรูฟ HRV นะครับผม นอกจากท่อข้างหลังแล้วนะครับผมซึ่ง ผมได้เปิดปากให้มันกว้างนะครับทางอ่าอยู่ทาง ทางลงนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จะมีปลายท่อนะครับ ปลายท่อของท่อน้ำที่ต่อจากสายเส้นนี้นะครับ จะเป็นท่อยางสีดำนะครับ เปิดปากให้มันกว้างแล้วนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ายังตันอยู่ด้านหน้านะครับ วิธีสังเกตอยู่ด้านหน้านะครับอยู่บริเวณนี้นะครับผม วิธีทดลองก็คือเปิดนะครับเปิดอ่าซันรูฟเนี่ยให้มันมาพับเก็บข้างในนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำนะครับ มาเทลงบริเวณร่องร่องตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ดูว่าน้ำไหลลงไหม นะครับ บริเวณนี้นะครับ รอครู่หนึ่งนะครับ รอน้ำอยู่ วิธีสังเกตก็คือนะครับ เทน้ำลงมาบนร่องตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงปลายท่อเนี่ย ตรงมุมนี้นะครับ บริเวณสองมุมก็จะมี เนี่ยถ้าได้ยินเสียงนี้ก็แสดงว่าการระบายน้ำโอเคนะครับผม
อืม
น้ำก็จะไหลลงไปบริเวณด้านหน้าตรงซุ้มล้อด้านโน้นนะครับผม
อาใช่ๆๆ ใช่ค่ะ
ไหลเห็นไหมครับ
อา เห็นค่ะ
อ่าถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้ก็คือผ่านนะครับ ด้านหน้า
อืม ค่ะ
ส่วนด้านหลังเราทำแล้ว แล้วก็มุมมุมนี้ด้วยนะครับ มีซ้ายขวา นะฮะ ไหลลงไหมครับ
อา โอเค
ไหลลงนะครับผม
ค่ะ ๆ
โอเค ลองดูพอประมาณนะครับ เพราะว่า น้ำตรงนี้มันจะไม่เยอะถึงขนาด ไหลโจ๊กนะครับ เพราะว่ามันจะซึมตรงบริเวณตะเข็บ ตะเข็บตรงขอบยางนี่เพียงเท่านั้นนะครับ เวลา น้ำเนี่ยก็คือมันก็ยัง ชิดอยู่ยังได้อยู่นะครับ แต่น้ำที่ว่า อ๋อมันไหลลงไปก็คือ ตรงบริเวณที่มันเล็ดลอดออกจากรอยต่อยางนะครับ ระหว่างบอดี้รถกับตัวนี้นะครับผม วิธี test ง่ายๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อู่งามเจริญออโต้แอร์ครับผม ซ่อมซันรูฟ HRV นะครับ ดูแลเรื่องน้ำรั่วซึมฟรีนะครับผม หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ สวัสดีครับ